หากเรียกตามเชิงแล้วนะคะ ผืนนี้จะเรียกว่าเชิงลายบัวไหลนะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนจกของจังหวัดสุโขทัยอีกลายหนึ่งเลยนะคะ เป็นลายโบราณองค์ประกอบเดิมๆของจังหวัดสุโขทัยผืนนี้ ฝีมือสวยมากค่ะ องค์ประกอบครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกคุ้มนกคาบดอกหมี่ฟันปลาเครือขอ ตัวหัวใจของซิ่นเรียกว่าลายบัวไหลที่บริเวณตรงกลางซิ่นนะคะ แล้วก็มาที่จบที่สร้อยสาซึ่งองค์ประกอบถือว่าครบสีใช้ได้ค่ะ เป็นการตั้งใจทอมาเพื่อกันและกันอันนี้คือให้ให้มองในมุมของเชิงก่อนนะคะ ลักษณะใช้ขนเม่นทอลายจากด้ายที่ว่างเปล่านะคะ จนเกิดลวดลายแบบนี้เลย ทุกครั้งที่มีลวดลายคุณต้องจำว่าคุณจะใช้ด้ายสีอะไร และขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่โดยการนับด้ายเส้นเล็กๆเหมือนด้ายเย็บผ้าทีละคู่ค่ะ ผืนนี้คือซิ่นเกี๊ยะค่ะ จากจังหวัดสุโขทัยผ้าทำมือแท้นะคะ เรียกว่าเกี๊ยะนกสีแบบนี้นะคะ เป็นสีที่ตั้งใจทอค่ะ เป็นสีทันสมัย เป็นสีแบบใหม่ค่ะ ซึ่งมีความคลาสสิกพร้อมกับความสดใสไปในตัวค่ะ สีเขียวมะกอกนะคะ ริ้วสีแดง ซึ่งผืนนี้ต้องชมคนทอค่ะว่าออกแบบและให้สีได้สวยเจิดมากๆ สวยไม่เหมือนใครค่ะ น่ามอง มองแล้วมีความสุข มองแล้วสดใสใส่กับงาน อ่า ในงานมงคลได้เลยนะคะ สะดุดตาด้วยค่ะ คุณสามารถใส่เสื้อได้ตามสีที่ปรากฏอยู่บนตัวซิ่น ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีชมพูนะคะ สีทอง สีครีม สีขาว ใส่เสื้อได้หลากหลายค่ะ แล้วก็ฝีมือการจกองค์ประกอบครบเป๊ะนะคะ ตามอัตลักษณ์เดิมๆของจังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวให้ชมทั้งผืนค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆก็สวย ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆก็งาม ผ้าแบบนี้นะคะ ข้อดีคือสีไม่ตกค่ะ เป็นผ้าทำมือทีละเส้นทีละแถวทีละสีดังนั้น นุ่ง ยี่สิบ ปีสีและลายสวยไม่เปลี่ยนนะคะ การันตีได้เลยว่าผ้าแบบนี้ระยะยาวนานนี่คุ้มมากๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่สามนะคะ ณ ตอนนี้ราคา เจ็ดพัน บาท แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปอะค่ะ ลักษณะของผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยเป็นผ้าที่ทอยาก ใช้เวลานานกว่าจะได้แต่ละผืน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนทอค่อนข้างน้อย ราคาผ้าจึงสูงขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี ณ ตอนนี้ราคา เจ็ดพัน ปีหน้านะคะ ราคาก็ แปดพัน ตั้งแต่คุณลินอยู่ในพื้นที่มาไม่เคยเห็นผ้าซิ่นตีนจกราคาต่ำลงไปเลย ดังนั้นหากคุณมีกำลังซื้อณตอนนี้ แนะนำให้เก็บสะสมค่ะ ทักทายคุณลินเข้ามาได้ในหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น หมายเลขโทรศัพท์ที่ครูรินแจ้งไว้นะคะ ย้อนดูหลังคลิปเก่าๆได้ ทางผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook นะคะ ใช้หมายเลขโทรศัพท์ของครูรินเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ ฝากเป็นกำลังใจทางช่อง YouTube ค่ะ มีผ้าใหม่ๆให้คุณชมทุกวัน ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อที่ ระบบจะได้แจ้งเตือนให้คุณรับชมผ้าสุโขทัยใหม่ๆร่วมกันแล้วก็ทันท่วงทีนะคะ สำหรับวันนี้ครูรินต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ